สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คุณแคปโครเชต์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้จะขอตามงานนะคะ จะตามงานที่ค้างกับเพื่อนๆไว้ค่ะ เราได้พาแฟนๆหรือว่าพาเพื่อนๆนะคะถัก ผ้าสไบลายใยแมงมุมนะคะ ได้ทำไปแล้วทั้งหมดสองตอนด้วยกัน ก็มีแฟนๆหลายท่านนะคะ สอบถามเข้ามาว่า พอเราถักผ้าสไบได้ความยาวที่ต้องการแล้ว ถักขอบยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาถักขอบผ้าสไบของเราให้ดูสวยงามขึ้นค่ะ อันนี้จะเป็นลายที่คุณแคปได้ ดัดแปลงมานะคะ เราจะใช้ลายพัดนะคะ ในการทำขอบของสไบของเราค่ะ สำหรับแฟนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ แคปก็จะมีลิงก์การถักตั้งแต่เริ่มต้นผ้าสไบไว้ด้านล่างนะคะ ท่านผู้ชมหรือว่าแฟนๆที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนะคะ เข้าไปดูแล้วก็ไปถักตามย้อนหลังได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สามค่ะสำหรับการถัก ลายนี้นะคะ จะเป็นตอนจบค่ะ เดี๋ยวแคปจะทำการถักขอบขอบนี้เป็นคลิปเดียวจบเลยนะคะพอเรามาถึงตอนสุดท้าย ได้ความยาวของสไบที่ต้องการนะคะ สไบผืนนี้คุณแคปถักได้ประมาณสองเมตรครึ่งค่ะ สองจุดห้า เมตรนะคะ ก็คือสองร้อยห้าสิบเซนติเมตรค่ะ ความยาวของผ้าสไบนะคะ เราก็ควรจะให้ยาวประมาณ สองถึงสาม เมตรนะคะ เพื่อให้เวลาเราพันกับตัวของเราแล้วเนี่ย พันได้รอบตัวแล้วก็ได้สวยงามเวลาเราเราใส่ผ้าสไบนะคะ จะต้องมีชายที่ยาวหน่อยนะคะ ชายยาวลงไปช่วงตัวช่วงไหล่แล้วก็ด้านหน้าของเรานะคะ อ่ะค่ะ เรามากันเลย ในตอนเริ่มต้นนะคะ ในตอนเริ่มต้นในคลิปที่หนึ่งนะคะ เราก็จะขึ้นต้น อ่าดังแถวนี้เลยนะคะ ดังแถวนี้เลยค่ะ เราจะเหลือขอบเราจะเริ่มต้นด้านขอบกลางตรงนี้นะคะ ที่จะเริ่มดอกไม้เนี่ยห้าเซนห้าห้าอ่า ถักโซ่ห้าครั้งนะคะ พอเวลาจบเราก็จะจบเหมือนกันค่ะ ถ้าเวลาที่เราถัก ถ้าเกิดเราจะถักดอกต่อไปถึงตรงนี้นะคะ เราถักดอกต่อไปในช่องนี้เราจะถักโซ่ทั้งหมดสิบใช่ไหมคะ แต่ว่าพอตอนเราจะจบนะคะ ให้เราถักโซ่แค่ห้าค่ะ เพื่อไม่ให้ได้ของเราดูหลวมจนเกินไปนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับตอนเราเริ่มต้นนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเหมือนกันกับตอนที่เราเริ่มต้นค่ะ วิธีการก็คือพอเราจบโซ่แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ วิธีการก็คือเราจะถักวนตามขอบเลยนะคะ เราจะถักช่องโซ่วนตามขอบเลย เดี๋ยวแคปจะขอเรียกเป็นแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่หนึ่งเรามาถักโซ่ค่ะ ถักโซ่ทั้งหมดห้าครั้งนะคะ ถักโซ่ทั้งหมดห้าครั้งแล้วเราก็มาเกี่ยวหรือว่าแทงเข็มนะคะ ควักธรรมดาลงในช่องโซ่ในแถวนะคะ ในแถวที่จะเป็นทั้งหมดสองช่องงานแบบนี้ค่ะ อันนี้คือช่องที่หนึ่ง อันนี้คือช่องที่สอง เราจะข้ามมาเกี่ยวตรงนี้นะคะ ควักธรรมดาไม่พันหัวเข็มนะคะ เกี่ยวเลยค่ะ หนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ ถักโซ่ห้าค่ะ ถักโซ่ห้า เหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง เราก็จะมาที่ตรงนี้เลยค่ะ คือเรานับแถวข้ามมาอย่างละสอง สองช่องหรือสองแถวนะคะ ถักโซ่ห้าค่ะ ข้ามมาเลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ ช่องโซ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ช่องโซ่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็ถักมาเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวแคปจะถักเป็นตัวอย่าง สักแป๊บหนึ่ง สักสองสามช่องนะคะ ถักโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็นับหนึ่ง สอง เราก็มาเกี่ยวที่ช่องนี้ค่ะ หนึ่ง สอง ช่องนี้เนาะ ถักโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง ก็มาเกี่ยวที่ช่องนี้เลยค่ะ ถักโซ่ห้าค่ะ เกี่ยวที่ช่องนี้นะคะ นับหนึ่ง นับสองนะคะ ก็จะทำให้ขอบของสไบเราเริ่มที่จะเรียบขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราถักแบบนี้รอบเลยนะคะ รอบจนมาจบมุมตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ พอเราถักขอบมาเรื่อยๆนะคะ ขอบขอบแนวยาวแบบนี้นะ ด้านที่ยาวแบบนี้นะคะ มาถึงมุมตรงนี้ก็จะได้งานแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้งาน จบตรงมุมแบบนี้เดี๋ยวรื้อให้ดูนะคะ เราก็จะได้งานที่ทำให้ขอบผ้าของเราเรียบขึ้นเนาะ ต่อไปค่ะ เรามาถึงด้านขวางนะคะ ด้านที่เราถักหลักพอหนึ่งคอนะคะ เราจะจบ เราจะมาถึงตรงนี้ยังไงนะคะ วิธีการก็คือ ถ้าเวลาเราจะให้ถึงมุมนะคะ ให้เราหักมุมหนึ่งครั้งค่ะ อันนี้ อันนี้ปลายไหมเดี๋ยวเราค่อยเก็บเนาะ หักมุมยังไงนะคะ ก็คือ ไม่ว่าตรงนี้เราจะเหลือช่องโซ่เท่าไหร่นะคะ ให้เราควักธรรมดาลงในขอบสุดของช่องโซ่ด้วยนะคะ ก็คือเราจะไม่ข้ามมาตรงนี้ เราจะไม่ข้ามมาแบบนี้นะคะ เพื่อให้งานของเราไม่หด หรือว่าผ้าของเราไม่ไม่ตึงนะคะ เราก็จะถัก ถักโซ่ห้าแล้วก็มาเกี่ยวที่ช่องที่เป็นมุมหนึ่งครั้งนะคะ ไม่ว่าจะมีช่องโซ่ขั้นหรือไม่มีก็ตามนะคะ นี่เราก็ควักธรรมดาเลย หนึ่งครั้งค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะเริ่มหักมุมมาด้านนี้เนาะค่ะ ต่อไปเราก็ถักโซ่ห้าค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ตรงนี้เราจะทำยังไงดีเอ่ย เราก็ ควักธรรมดาลงในช่องโซ่ช่องกลางแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งหลักแรกให้เรานับขอบหลักขอบเป็นหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็มาเกี่ยวที่ตรงกลางเลยค่ะ หนึ่งครั้ง แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ถักโซ่ห้าค่ะ จากนั้นตัวนี้เราก็ข้ามมาเลยนะคะ ข้ามมาหนึ่งครั้ง ควักธรรมดาได้ช่องกลางแบบนี้ไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ถักโซ่ห้าค่ะ ห้า ก็ข้ามมาที่ช่องนี้เลย นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นช่องโซ่สองเนาะ เดี๋ยวเราทำให้จบเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็นับไปช่องโซ่หนึ่ง สอง ก็มาลงตรงนี้เลยค่ะ ต่อไปถักโซ่ห้าค่ะ มาลงตรงนี้เห็นไหมคะ สองช่องพอดีเลย ข้ามมาสองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามมาสองค่ะ ก็คือหนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ข้ามมาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง ก็ข้ามมาลงช่องนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามมาช่องนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กำหนดช่องโซ่ของตรงนี้จะพอดีจะเหมือนกันทั้งด้านบนและด้าน ด้านปลายกับด้านที่เริ่มต้นนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ สองฝั่งนี้จะเท่ากันค่ะ สองฝั่งนี้จะเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าถักตามคุณแคปช่องนี้แล้ว ด้านที่เป็นด้านสุดนี้เราก็ถักเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ โซ่ห้าแล้วเนาะ ตรงนี้เราก็จะมาเจอขอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบขอบอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ ตรงนี้เราก็จะเหลือหลักพอหนึ่งคอหนึ่งหลัก แล้วก็ฝั่งที่เป็นขอบเริ่มต้นนะคะ ให้เราเกี่ยวตรงมุม ตรงมุมที่เป็นช่องโซ่เลยนะคะ ตรงมุมที่เป็นช่องโซ่ค่ะ ตรงไหนที่เป็นมุมเราเกี่ยวลงไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้ลักษณะงานแบบนี้เห็นไหมคะ ตรงขอบทั้งสองด้านก็จะเกิดมุมจะไม่มีการข้ามไปเป็นโค้งมาฝั่งนี้เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นมุมต่อไปเราก็จะหักมุมมาด้านนี้ต่อค่ะ ถักโซ่ห้าค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แทงเข็มลง ไปเริ่มต่อเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับไป หนึ่ง สอง ก็จะเป็นช่องนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ อ่า เห็นไหมคะ เริ่มหักมุมมาฝั่งที่สองแล้ว เดี๋ยวเราก็จะถักแบบเดิมนะคะ ไปจนจบนะคะ ไปจนจบจนมาถึงจุดที่เราเริ่มต้นคือจุดนี้นะคะ ตรงนี้พอถักมาถึงก็ใช้หลักการเดียวกันกับ กับที่คุณแคปอธิบายไปตรงนี้นะคะ ค่ะ พอเราถักครบแล้วนะคะ เราถักมารอบจุดเริ่มต้นของเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราจะมาเจอมุมที่เราเริ่มต้นขอบตรงนี้แล้วก็ด้านนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็ถักโซ่ห้าเสร็จแล้วให้เรามาควักธรรมดาลงในช่องนี้นะคะ เราจะไม่ข้ามมาตรงนี้ค่ะ เราจะมาถักตรงช่องโซ่ช่องนี้นะคะ เพื่อให้เกิดมุมค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะถักขอบนะคะ แถวที่สองค่ะ เป็น เป็นลายพัดนะคะ เดี๋ยวแคปจะพาเพื่อนๆถักเป็นลายพัดค่ะ เราก็ถักโซ่สามค่ะ เราถักไปแล้วหนึ่งเนาะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปนะคะ เราพันหัวเข็มแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงในช่องนี้ สิบหลักด้วยกันค่ะ สิบหลักลงในช่องเดิมนะคะ โดยนับหลักโซ่เป็นหลักที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็จะได้สองหลักแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ สองค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ หลักพอหนึ่งคอครบสิบแล้วเราถักโซ่ ห้าครั้งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปค่ะ ถัก อพอหนึ่งคอลงในช่องถัดไปโดยข้ามไปหนึ่งช่องค่ะ ช่องนี้เราจะไม่ถักนะคะ เราข้ามมาถักที่ช่องนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สิบหลักเหมือนเดิมค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบเดิมนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนรอบเลยค่ะ มาจนรอบตรงนี้เลยนะคะ มาจนจบเลยค่ะ เดี๋ยวเราถักไปเรื่อยๆนะคะ พอเราจบแถวนะคะ พอเราจบแถวที่สอง เราก็จะได้งานแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเราถักหลักพอหนึ่งคอมาเรื่อยๆนะคะ นี่คือแถวที่สองของเราค่ะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่สาม ซึ่งเป็นแถวจบนะคะ เป็นแถวที่จะขึ้นเป็นลายพัดนะคะ แถวที่จะขึ้นเป็นลายพัดค่ะ อพอถึงตรงนี้บางคนจะจบแบบคุณแคปนะคะ ก็คือไม่มีช่องโซ่ขั้น ถ้าใครที่จบแบบวิธีการมีช่องโซ่ขั้นก็จะดีหน่อยนะคะ ช่องโซ่ขั้นก็หมายถึงตัวนี้นะคะ แต่ทีนี้เรามาจบตรงนี้มันจุดจบเดียวกันพอดีเพราะว่ามันยาวเนาะ เราไม่ได้รับนับช่องนะคะ วิธีการแก้ปัญหาก็ไม่เป็นไรค่ะ อ่า นี่ถ้าจบเราจะจบแบบนี้ วิธีการแก้ก็คือเราก็ถักโซ่ห้าค่ะ หรือว่าเพื่อนๆที่มาถึงช่องตรงนี้แล้วนะคะ ก็ถักโซ่ห้าเหมือนกันนะคะ ก็ถักโซ่ห้าเหมือนกันค่ะ เพื่อที่เราจะขึ้นลายพัดนะคะ เพื่อที่เราจะขึ้นลายพัดแถวสุดท้ายค่ะ พอเราถักโซ่ห้าแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราถักหลักพอหนึ่งคอ นะคะ แป๊บนึงค่ะ จะได้เห็นชัดๆอ่ะเราก็ถักพอหนึ่งคอนะคะ ลง ในช่องนี้ค่ะ ลงในหลักพอหนึ่งคอนะคะ หลักที่หนึ่งก่อนค่ะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราถักโซ่ขั้นหนึ่งครั้งค่ะ ถักโซ่ขั้นหนึ่งแล้วก็ถักพอหนึ่งคอในช่องถัดไปแบบนี้นะคะ หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ถักโซ่ขั้นหนึ่งค่ะ เราทำแบบนี้ตามช่องโซ่หรือตามหลักพอหนึ่งคอทุกช่องเลยนะคะ โซ่ขั้นหนึ่ง ช่องต่อไป โซ่ขั้นหนึ่ง ช่องต่อไป โซ่ขั้นหนึ่ง แบบนี้นะคะ ทำมาจนถึงตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ พอเราถักครบช่องโซ่ทุกช่องเราก็จะได้งานแบบนี้ค่ะ เราจะได้งานแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ พอเราถักเสร็จแล้วให้เราถักโซ่หนึ่งครั้งค่ะ ถักโซ่หนึ่งครั้งแล้วใช้ปลายเข็มนะคะ ควักธรรมดาลงในช่องโซ่ช่องนี้ค่ะ ดึงเส้นไหมให้ตึงสักหน่อยนะคะ ควักธรรมดาคือไม่พันหัวเข็มแบบนี้ค่ะ แล้วก็เกี่ยว ถักโซ่หนึ่งครั้งค่ะ หลักต่อไปทำเหมือนเดิมค่ะ พอหนึ่งคอลงในช่องโซ่นะคะ พอหนึ่งคอลงในช่องโซ่ทุกช่องค่ะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปจนรอบเลยนะคะ นี่ค่ะ ลงทุกช่องโซ่เลยค่ะ เดี๋ยวแคปจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างอีกสักหนึ่งช่อนะคะ อีกสักหนึ่งช่องค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ ช่องถัดไป ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ ช่องถัดไป ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ จากนั้นถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ควักธรรมดา ดึงเส้นไหมให้ตึง แล้วก็ปิด ถักโซ่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทำในช่องถัดไป เดี๋ยวเราทำจนรอบมาจบที่ตรงนี้นะคะ เราทำให้รอบเลยค่ะ ค่ะ พอเราถักครบนะคะ เราถักรอบมาถึงตรงนี้เราก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขอบนะคะ เป็นขอบของผ้าสบายเรานะคะ เพื่อนๆจะใช้วิธีอื่นหรือว่าแพทเทิร์นลายอื่นในการถักขอบก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการถักขอบด้วยลายพัดค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเติมรอยเขาเรียกอะไรนะ ระบายรอยหยักต่อจากด้านบนก็ได้นะคะ ก็จะทำให้สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้คือตอนจบนะคะ พอเราถักมาถึงตรงนี้ พอเราถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราถักอีกหลักหนึ่งก่อน พอถึงตรงนี้ก็จะถึงจุดจบแบบนี้ค่ะ วิธีการจบก็คือเราก็ควักธรรมดาลงในช่องนี้เลยนะคะ แล้วก็ถักโซ่ขั้นหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็เก็บเส้นด้ายเลยนะคะ แล้วก็ตัดเส้นไหมเลยค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อย เส้นด้ายของเราก็อาจจะเก็บสักหน่อยนะคะ เก็บเพื่อให้เวลาเราตัดเส้นไหม หรือว่าเวลาเราใช้งานนะคะ เส้นด้ายเราไม่หลุดนะคะ เราก็แทงเข็มลงในช่องโซ่ แล้วก็ดึงด้าย เข้ามาในช่องโซ่แบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือวิธีการเก็บเส้นไหมของเราค่ะ ทำยาวๆหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อเอ่อไม่ให้เขาหลุดง่ายนะคะ จะแบบนี้ค่ะ อ่า เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ตัด เส้นด้ายของเราได้เลยค่ะ เราก็เก็บรายละเอียดนะคะ อันนี้ก็จะดูหดๆหน่อยเพราะว่าเรายังไม่รีดเนาะ อ่า เรายังไม่รีดนะคะ เดี๋ยวแคปจะไปรีดมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ อันนี้คืองานที่แคปรีดมาแล้วนะคะ อันนี้งานที่ครูแคปรีดมาแล้วนะคะ เขาก็จะแบนๆนะคะ เรียบๆแบบนี้นะคะ ดูไม่พอง ดูไม่หนา เส้นด้ายไม่หดนะคะ ก็จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ส่วนอันนี้ให้ดูตัวอย่างให้เปรียบเทียบนะคะ อันนี้คือที่เรายังไม่รีดนะคะ อันนี้พี่ครูครูแคปยังไม่ได้รีดมานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่เนาะ เวลารีดนะคะ ให้เรารีดด้วยไฟ ปานกลางนะคะ ถ้ารีดไฟอ่อน เส้นไหมเราจะไม่ ถ้า ถ้าเกิดว่ารีดไฟอ่อนมากเนี่ย เส้นไหมเราเขาจะไม่อ่อนตัวนะคะ เขาก็จะไม่เรียบนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้หน้าเตารีดของเรามันมาโดนผ้าเรามากจนเกินไป ทำให้แบบเหมือน เหมือนสีไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ารีดเราก็จะรีดประมาณไฟประมาณปานกลางนะคะ หนักไปทางร้อนนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รีดครั้ง สักสองสามรอบ รีดไปรีดเหมือนรีดเสื้อผ้านี่แหละค่ะ เขาก็จะเรียบเองโดย โดย ความร้อนของเตารีดนะคะ ค่ะ สำหรับลายใยแมงมุมก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ <laughs> ผ้าสไบลายใยแมงมุมก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะ ที่รอรับชมนะคะ ถึงแม้ว่าคลิปจะออกมาช้าหน่อย แต่ก็ยังรอรับชมเพื่อที่จะถักตามนะคะ หวังว่าทำขอบนี้จะไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะคะ หรือว่าถ้าแฟนๆต้องการที่จะให้คุณแคปถักแบบไหนก็คอมเมนต์เพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยค่ะ สำหรับใยแมงสำหรับลายใยแมงมุมนี้นะคะ เราสามารถดัดแปลง นอกจากเราจะถักเป็นสไบได้แล้วนะคะ เราจะถักเป็นหมอนก็ได้ หรือว่าจะถักเป็น ของใช้ผ้าปูที่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจวิธีการถักก็อย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมค่ะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ